เรียน ท่านพลตำรวจตรีเทิดศักดิ์ รุจิรวงศ์ ที่ปรึกษาคณะทำงานดำเนินการจัดการแข่งขัน รักบี้ฟุตบอลประเพณี ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติไทย นะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเลเซีย ชิงถ้วยรุจิรวงศ์ ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งท่านเป็นทายาทของ พลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์ ผู้ได้วางรากฐาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยใช้กีฬารักบี้ฟุตบอล เป็นการเชื่อมความสามัคคี และเป็นการเชื่อมการทำงานระหว่างสองประเทศ อย่างดีมายาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึงปัจจุบัน นะครับต้องถือว่า หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมานั้น เป็นความ เป็นเป็นกีฬาประเภทเดียวนะครับใน ภูมิภาคอาเซียนนี้ที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างสองประเทศยาวนานที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการแข่งขันขึ้นที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับระหว่างวันที่ สาม ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ผม ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านพลตำรวจตรีประเสริฐเอ่อท่านพลตำรวจตรีเทิดศักดิ์เดี๋ยวจะเรียกคุณพ่อท่านอยู่เลยนะเพราะว่ารู้สึกภูมิใจที่ มี อดีตผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นปูชนียบุคคลนะครับและหาได้ยากยิ่ง นะครับถือว่าเป็นบุคคลที่ ทรงคุณค่าสำหรับตำรวจไทยนะครับผมก็ มีความภาคภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล ประเพณีนะครับ ชิงถ้วยรุจิรวงศ์ในครั้งนี้นะครับ โดยได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เป็นผู้ดำเนินการและร่วมเดินทางเป็น ประธานในพิธีนะครับการแข่งขันครั้งนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราจะจัดที่ โรงแรมโรงเรียนปิ้นโรเยลนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ กีฬารักบี้ฟุตบอลประเพณีนะครับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติไทยนะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเลเซีย นะครับได้จัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับจนกระทั่งปัจจุบัน เริ่มกันครั้งแรกก็ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในสมัยของ พลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์ อดีตอธิบดีกรมตำรวจ และได้ดำเนินการแข่งขันมาจนถึงปัจจุบัน นะครับรวมทั้งสิ้น สามสิบห้า ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบหก เพราะมีบางโอกาสที่อาจจะมี ปัญหาเกี่ยวกับ ทางการเมืองบ้างทางสถานการณ์ทาง โรคภัยไข้เจ็บบ้างจึงมีการหยุดการแข่งขันไปบ้าง
Historical.
นะครับ
ตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์นะคะ ก็ได้มอบ ทุนสนับสนุนค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตก็มีครับ นะครับหนึ่งสองสาม
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน